สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ศึกสำคัญในชีวิตซุปเปอร์บอนลั่น ทุ่มหมดตัว โนอิริ รักษาแชมป์คิกบ็อกซิ่ง ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เผยการรักษาบัลลังก์ครั้งนี้มีความหมายกับตนมากพร้อมสู้เต็มที่ในการพบกับมาซากิโนริแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลเพื่อบุกรวบเข็มขัดมาครองเพียงผู้เดียวในศึกใหญ่ ONE หนึ่งเจ็ดสาม ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เริ่มคู่แรกเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ล่าสุดซุปเปอร์บอนขึ้นชกในกติกามวยไทยพลาดท่าพ่ายทีเคโอยก สอง ตะวันฉายพีเคแสนชัย ในศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปด รอบนี้เจ้าตัวเตรียมกลับมาโชว์สกิลคิกบ็อกซิ่งทางถนัดหวังทำผลงานสุดฝีมือเพื่อปราบคู่ชกฟอร์มแรงอย่างมาซากิและรักษาบัลลังก์สุดหวงให้จงได้ อย่างไรก็ตามซุปเปอร์บอนยอมรับว่ามาซากิเป็นคู่ชกที่ประมาทไม่ได้เพราะพัฒนาฝีมือขึ้นมาอย่างรวดเร็ว งานนี้ตนจึงต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ เห็นเพื่อบุกไปเก็บชัยชนะที่ญี่ปุ่นให้ได้ตามที่หวังไว้ มาซากิเป็นถึงแชมป์เควันฝีมือไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ในญี่ปุ่นเขาคงหาคู่ชกยาก เลยข้ามมาชกที่ ONE เขาคืออันดับต้นๆของโลก ซึ่งการที่เขาชนะน็อกตะวันฉายได้ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะขณะผมเองยังเคยแพ้ให้กับตะวันฉายมาทั้งสองครั้ง เขามีสไตล์การต่อสู้แบบญี่ปุ่น คือชกหมัดและเตะขาได้น่ากลัว และถ้าพลาดโดนเตะจิกเข้าที่หน้าท้อง ก็สามารถทำให้จุกได้ นี่คือทักษะที่น่ากลัวของพวกเขา ผมจึงต้องหาวิธีแก้เอาไปไว้รับมือให้ได้ครับ แต่ในแง่ของทักษะผมเหนือกว่ามาซากิแทบทุกด้าน โดยเฉพาะผลงานด้านคิกบ็อกซิ่งไฟต์นี้ผมจึงค่อนข้างมั่นใจว่าจะเอาชนะได้ ถ้ามีความพร้อมเราสามารถชกกับใคร หรือชกที่ไหนก็ได้ ทำให้ไม่กังวลอะไรมากครับแฟนๆร่วมเป็นกำลังใจให้กับซุปเปอร์บอนด้วยนะครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง